ปิดสวิตช์สามปอคนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
เอาอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ตลาดหรือป่าช้า แม่ค้าโอดครับนี่ตลาดหรือป่าช้ากว่าจะได้ขายกัน ปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวนะ โอ้โห แหม อี ดี เอ็น เอ พ่อเออ <laughs> นะครับ อี ดี เอ็น เอ พ่อนะนี่มึงมา นี่ดูตลาดหน่อยตอนนี้ตลาดเขา เงียบมาก อย่าว่าแต่แม่ค้าก็นี่เลยแม่ค้าในคอมเมนต์ใน YouTube นะฮะตอนนี้คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันบอกจริงงั้นเมนตอนนี้ตลาดมันเงียบจริงๆนะ โอ้ตลาดมันเงียบจริงๆไม่รู้เงียบอะไรขนาดนี้ คือตอนนี้คนเริ่มเน้นประหยัดเน้นเน้นอะไรกันหมดแล้วครับนะโอ้โห โอ้โหดูสิท่านผู้ชมเอ้ยนี่ตลาดหรือป่าช้า นะผีจะหลอกกันอยู่แล้ว นะนั่งง้อยเงาเนี่ยนะมีตั้งกันอยู่ล้านสองล้าน โอ้ นะ เอ้ย นะครับสุดเวทนาจริงๆสงสารพ่อค้าแม่ค้าจริงๆตอนนี้ นะฮะ เออ เอาเอานี่มันนี่มันคือแบบ ชีวิตจริงเรื่องจริงนะไม่ได้แบบสร้างคอนเทนต์อะไรนะมันคือเรื่องจริงเลยนะ นะครับมีมาทุกวันจริงๆนะครับ โอ้ เนี่ย ช่วยมาดูหน่อยสิ ดี เอ็น เอ พ่อ นะ อุ้งอิงบอกมี ดี เอ็น พ่อ <laughs> ช่วยมาดูหน่อยนะครับมึงจะ ดี เอ็น เอ ของใครก็แล้วแต่เหอะมันมาช่วยมาดูหน่อยตลาดมันเงียบ นะเศรษฐาเป็นนายกได้ไม่เห็นจะมี ดี เอ็น เอ ของทักษิณเลยทำไมเป็นนายกได้วะงงวะ นะมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยแสแสดงว่าเศรษฐาเนี่ย นะ ไปแอบฉีด ดี เอ็น เอ ทักษิณไว้ <laughs> มันไม่เกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ใครหรอกครับมันเกี่ยวกับว่านะทักษิณเนี่ยนะครับมันอยากจะให้ใครเป็นนายกก็แค่นั้นเอง อืม ไอเศรษฐาเนี่ย นะขายบ้านอยู่ดีๆได้มาเป็นนายกเนี่ย งงไหม เออเป็นใครวะเศรษฐาเป็นใครวะ อยู่ดีๆก็จะมาเป็นนายกใครวะ นะขายบ้านอยู่ดีเก็บค่าเก็บเงินค่าอะไรนะข้ามสะพานอ่ะคนละยี่สิบโอ้ ยังได้มาเป็นนายกอ่ะ เออ ตอนนี้ก็เดินสายอย่างเดียวซอฟต์พาวเวอร์อย่างเดียว นะครับเขากำหนดให้ทำอะไรก็ทำไปตามนั้นนะ เออ เนี่ย ดูสิ เอาเงินที่เก็บค่าสะพานมาแจกประชาชนหน่อยไหมนะ เออเก็บ แล้วที่บอกว่าเอ้ยห้ามเก็บค่าสะพานอ่ะเอ้ยแล้วที่เก็บไปแล้วอ่ะ เออน่าคิดไหมท่านผู้ชม เขาบอกเขาบอกห้ามห้ามเก็บอีกแล้วนะแต่เงินที่เก็บไปแล้วอ่ะ อ้าว เงินเข้าเขาเรียกว่าเงิน เข้าปากช้างอ้อยเข้าปากช้างแล้วอ่ะ ไม่เอาไม่เรียกคืนเหรอกี่ปีอ่ะเก็บไปกี่ปีแล้วอ่ะ ไม่เป็นสิบสิบล้านเลยเหรอนะ ผลประโยชน์เข้าตัวเองอ่ะ นะ งงไหมแทนที่จะเป็นสาธารณประโยชน์ตอนนี้ ดันเก็บเงินแล้วเงินก็หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ตอนนี้ ไม่เห็นเอาเงินมาคืนประชาชนนะ เออเอาแล้วคนที่จ่ายเงินไปแล้วทำไงอ่ะ วันหนึ่งจ่ายวิ่งห้ารอบสิบรอบก็จ่ายเป็นสิบยี่สิบ เออ ใช่ไหม นะครับโอ้โห แหมเนี่ยคนเหล่านี้นะ เออ ไม่เห็นไม่สนใจประชาชนเลยประชาชนจะอดจะตายยังไงไม่เห็นสนใจเลย นะมาสนใจบ้างนะครับอย่ามัวแต่ไปสนใจซอฟต์พาวเวอร์ นะประธานซอฟต์พาวเวอร์เราบอกไปหลอกนักท่องเที่ยวจีนอีกอย่ามาเล่นสงกรานต์มหาสงกรานต์เล่นทั้งเดือนนักท่องเที่ยวจีนยังงงอ่ะเห็นไหม เออเอาเล่นสงกรานต์ไหนว่ากูถือปืนมาคนเดียวเนี่ย นะ เออ สงกรานต์ก็เงียบฮะตอนนี้สงกรานต์โอ้โห
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ